สวัสดีครับพี่น้องครับ มาพ้อกับบ่าวตึ๋งปทุมราชครับ ตอนนี้บ่าวตึงมาอยู่กับพ่อว่านคือเก่าคือเดิมครับพี่น้องครับ เช้านี้เป็นเช้าวันที่เจ็ดสิงหาคมครับพี่น้องครับ บรรยากาศสดๆครับ มื้อนี้พ่อว่านมีงัวลดราคาครับพี่น้องครับ ของถืกมาอีกแล้วครับ ตัวนี้ท้องหกเดือนครับ เอาไปเลยครับสองหมื่นสี่ครับพี่น้องครับท้องหกเดือน สูงร้อยสามสิบเกือบร้อยสามห้าครับพี่น้องครับร้อยสามสิบสองนี่แหละครับ นี่ครับ เขาโคปิจิ ลูกสามค่าทองครับ หนาอ้วน เลี้ยงง่ายหูแห้งครับตัวนี้ครับ เพราะว่าเปิดไว้สองสี่ครับพี่น้องครับ ลดราคาครับลดแลกแจกแถมครับ อยากเปลี่ยนชุดใหม่แล้วเพราะว่าอยากเปลี่ยนชุดใหม่แล้วครับ อยู่บ่ได้แล้วครับลดสุดๆแล้วครับเมื่อนี้ครับ สองหมื่นสี่พันครับ สนใจโทรหาเพราะว่าได้เด้อครับเด้อ หัวดี สีแดงหนังหนาครับ ลูกสามค่าทองทองหกเดือนครับ พิกัดกับบ้านหนองแสงครับอำเภอปทุมราชจังหวัดอำนาจเจริญครับ สนใจโทรด่วนนะครับเด้อ อยากได้งัวหูงัวเชื่องไปเลี้ยงครับ สองหมื่นสี่ครับ มื้อนี้แถมส่งให้อีกร้อยโลครับฟรีครับ เพราะว่าใจปั๊มอยู่แล้วครับ ตัวนี้ครับสองหมื่นสี่ครับ ทองหกเดือนแล้วครับ สนใจโทรมาครับพี่น้องครับหูดีเชื่องดี แล้วก็ทองอีกตั้งหากครับ หนังหนาๆสดๆครับกินยาดีดีครับตัวนี้ครับ พิกัดเพิ่นอยู่บ้านหนองแสงครับอำเภอปทุมราชจังหวัดอำนาจเจริญครับ บรรยากาศช่วงเช้าครับ วันที่เจ็ดสิงหาคมแล้วครับ ทองใหญ่ๆอ่างๆครับตัวนี้ครับหนาๆครับนาเลี้ยงสุดๆครับตัวนี้ครับ กินยาดีแห้งครับ เพิ่นประกันท้องครับ ประกันท้องประกันแข้งขาครับทกถอนครับ เล็บก็งามอยู่ดอกครับตัวนี้ครับ เขาเพิ่นปิจินี่ครับ พุ่นนะครับ เชิดดีขนาดครับ ยืนเชิดดีอาจดีขนาดครับ มาเบิ่งว่าทองตัวที่สองครับ ตัวนี้ก็สิลดราคาคือกันครับพี่น้องครับ เอาไปเลยครับหมื่นหกครับพี่น้องครับหมื่นหกครับ ขายรูปครับขายรูป หมื่นหกครับทองหกเดือนคือกันครับตัวนี้ครับ ลูกสามค่าทอง สูงร้อยสามสิบครับ หมื่นหกครับ เพราะว่านขายรุดแล้วครับ พี่น้องครับด่วนนะครับเด้อตัวนี้ก็ส่งฟรีให้อีกร้อยโลครับ หมื่นหกครับ ขายแล้วบ่ได้หยังครับพี่น้องครับตัวนี้ครับ ชุดนี้เพิ่นขายหลุดราคาครับพี่น้องครับ นอกนั้นก็จะเป็นค่ารถเบ้าตึงแหละครับ เพราะว่าอยากเปลี่ยนชุดใหม่ครับพี่น้องครับซอยอุดหนุนพ่อวานในเด้อครับเด้อ หนึ่งหมื่นหกพันครับแบบถูกๆครับพี่น้องครับ ตัวนี้ท้องอยู่ที่ เจ็ดเดือนครับบ่แม่นหกเดือนนะครับเจ็ดเดือนแล้วครับ สูงร้อยสามสิบครับท้องเจ็ดเดือนครับหนึ่งหมื่นหกพันครับเอา คลิปนี้ต้องได้ขายครับพี่น้องครับคลิปนี้ต้องได้ขาย ได้ขายแท้แน่นอนเพราะว่าคลิปนี้ครับ สนใจโทรด่วนครับพิกัดอยู่บ้านหนองแสงครับอำเภอปทุมราชจังหวัดอำนาจเจริญครับ คอกงัวพ่อวานคือเก่าคือเดิมครับ งัวรับประกันหมดทั้งสองโตครับประกันท้องประกันขาให้ครับสิบห้ามื้อนะครับเด้อระยะเวลารับประกันของเพิ่นครับ เพศดำดีพ่วงหางยาวลากดิน <laughs> นมกะซีเต้าครับ ตัวนี้แข้งขาใหญ่ดี โครงสร้างใหญ่ครับหมื่นหกเท่านั้นงัวท้องเจ็ดเดือน เขายาวแน่จังน้อยครับ <laughs> เข้าเพิ่นบ่ได้เปลี่ยนให้นะครับเด้อตามสภาพครับ เพราะว่าขายตามสภาพครับ จัดไปครับพี่น้องครับหมื่นหกครับถูกแห้งครับ ซื้อไปทิมทิมไว้นี่ห้วยได้กินน่องเสยด้วยครับตัวนี้ครับสองตัวนี่แหละครับได้กินน่องเสยครับ ราคานี่โอ้ยหายากอยู่นะครับด่วนนะครับพี่น้องครับสนใจโทรหาพ่อว่านครับ พ่อว่านใจปั้มครับมือนี้ครับสุดๆแล้วครับ งัวดีมันทั้งสองตัวแล้วครับพี่น้องครับ นาเลี้ยงนาเลี้ยงครับ ขอบคุณทุกท่านครับนี่ครับพ่อว่านครับนั่ง รอเราโทรศัพท์จาก เอฟ ซี อยู่นี่แหละครับ คลิปนี้เอาไว้ซ้ำนี้นะครับเด้อ สวัสดีครับ